มาทุกคน <coughs> ตอนนี้ผมเล่นเป็น Florentino ป่านะครับนะ ซึ่งน่าจะ ได้ง่ายนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็น อาดูอินกับมอทอสอ่ะ มีแค่ ลิเลน่ากับนาคอสนะที่เราอาจจะจับยากหน่อย เพราะว่าเขาพิวไง แต่ตัวอื่นเราว่าเราได้หมดเลย ชิวๆเลยครับ โอเค เฮ้ยเพื่อนเอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อนไม่เอาคลิปกันเหรอนะ เดี๋ยวเองเดินเบรกกันอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เก็บให้ก็เล่นไปครับ เราฟาร์มไปแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีประเด็นเราค่อยเดินไปซ้อนนะเราเดินไปเก็บงานนะ แต่เราไปขนาดนั้นเขาจะเอาเหรอเขาจะเล่นปะล่ะ โอเคเหมือนจะมีประเด็นครับ เรามาก็ได้วะ มาเพื่อนมาไม่ตายเอา ดึงมาแก๊ก ไม่มีดึงเหรอ โอเค เฮ้ยโอ้โหเวียนกรรม โอ้โหโอเคสวยได้อยู่ครับได้อยู่ เราก็นึกว่าเขาไม่มีดึงไง ดึงเขาน่าจะเพิ่งมาโอเคเราก็ปาดอกใส่คีปไปแล้วไงรีบไป โอเค เฮ้ยเพื่อนไม่กลับไม่เอาคีปเลนเลยเหรอ โอ้สอง wave นะสอง wave เลยเนี่ยเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปรับ wave บนปะเสียดายคีปอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมไปรับ wave บนหน่อยแล้วกันครับ เขาฟาร์ม wave ยังอ่ะทุกคน ฟาร์มแล้วปะ ไม่ฟาร์มไปแล้วว่ะ โอเคครับ ผมต้องเดินไปแล้วแหละ คีปปล่อยเลยกัน โอ้โห ไม่ทันว่ะ เพื่อนเอาเกิน เพื่อนเล่นเกิน เพื่อนเล่นเยอะเกิน ถึงไหมโอ้โห flicker โอเค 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 แต่ ulti ยังไงก็ไม่ถึงครับเมื่อกี้ แต่ผมแค่ ulti แบบย่นระยะเพื่อที่จะปาดอกไง แต่เขาเสีย flick นะครับนะ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ flick เข้าไป แลกกับ ulti เรา cooldown ไวอยู่แล้วครับ เพราะเราป่านะ เอ้ย นาคอสยังไง ยังไง โอ้โห ไม่มี ulti เพื่อน เลือดมันเยอะเกิน อุ้ยโห ดึงหินมาแล้วเพื่อน ได้แค่นั้นนะเพื่อน ได้แค่นั้นอ้ออย่า ได้แค่นั้นนะเพื่อน สวย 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 โอ้ เกือบขิด เกือบตายเพื่อนเกือบตาย คีบอย่านะคีบ เรายังไม่ได้ทำอะไรนายนะคีบนะ โอเคครับมา เพื่อนเล่นเกิน โอ้โห อะไรวะนั่น ดุเกิน เพื่อนดุเกิน เกินไปหรือเปล่า อย่างนั้นนะเล่นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่เอาคลิปเล่นกันเลยเหรอ แล้วจะเอาตังค์ไหนวะน่ะ เกินไป เกินไป เพื่อนเราเกินไปแล้วทุกคน โอเคครับ เพื่อนเราเล่น เล่นไปเลยเพื่อนเล่นไปเลย เดี๋ยวเราไปซ้อน เดี๋ยวเรารอเก็บงานทุกคน เดี๋ยวรอเก็บงาน มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาช้าแต่มานะ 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 มาดี โอ้ยเอาดี โอ้โห โอเคสู้ สู้ <laughs> มาถ้าจะมาขนาดนี้โอเคตายก็ตายวะ เยอะเกินทุกคน wave ไปประมาณ 3-4 wave แล้วเว้ย เคลียร์เลยหน่อย <laughs> ที่3 wave 4 wave นะครับนะ carry เราเสียไปเนี่ยเราก็ตายเนี่ย ดิ ผมว่าผมน่าจะต้องฟาร์มยาวนะครับผมว่าเฮ้ยไวโอ อ้าวตีคองอยู่เหรอตีกรอยู่เหรอจ๊ะขอละกันนะเรียบร้อย ได้ shutdown ด้วยไม่คุ้มเลยทุกคนช็อตนี้คุ้มเลยไวโอร้อนบอกเลยเฮ้ย ไวโอเฮ้ยไวโอแบบร้อนร้อนช็อตนี้โดนไปเอายังไงล่ะ กินตายคนเดียว รีบร้อน ไวโอร้อนตอนนี้ไวโอร้อน โอ้โหผมแน่นอนผมบอกเลยไวโอช็อตนั้นอะเกี่ยวกราดแน่นอนอยากคุยดังๆ อยากคุยดังๆทุกคน เป็นผมก็แบบ แม่งหวืออะอยู่ก็ไปรัดเขาอะแล้วตายด้วยทุกคนเสีย shutdown ให้ผมด้วย <laughs> ตอนนี้ผมดูทรงแล้วผมต้องเอารวยไว้ก่อนแล้วครับ ผมดูทรงเพื่อนเพื่อนจะเล่นเยอะไปแล้ว ผมดูทรงเพื่อนแบบต้นเกมเพื่อนบวกมั่วมากเลยนะครับนะ ผมต้องรวยแล้วแหละมาเลยเพื่อนเฮ้ยหัวตีไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ออกมาก่อนครับตั้งหลักก่อนเอ้าโหชิบหายเลยมีกลับมาทุกคน มาดิสวนนะเฮ้ยโอ้โหถ้าผมอันติไม่พลาดนะทุกคนนะ หรือดอกไม่ว่าวก็ได้ดอกแรกอะไม่ว่าวนะผมว่าผมได้หมดเลยนะเอาคีปหน่อยเพื่อนไม่ใช่ไปบวกโอ้โหต้นเกมเพื่อนบวกกันยับเลยอะ และบวกไม่เอาคีปไปเลยทุกคนถ้าเคลียร์คีปแล้วค่อยไปแบบ ไปเล่นอะไรแบบนี้แต่นี่ไม่คีปไม่เคลียร์เลยอะบวกอย่างเดียวเลย <laughs> มาเพื่อนเอาอัน เคลียร์คีปเพื่อนเคลียร์คีปก่อนเคลียร์คีปก่อนคีปเข้าค่อยเล่น เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมา โอเคครับ ห่วงป้อมไงห่วงป้อมไง ห่วงป้อมไงไม่กลับไงถ้าแบบนี้ควรกลับนะครับนะอย่าไม่ต้องมากันเนี่ยนะครับนะเลือดน้อยไปเนี่ย ไม่งั้นก็จะแถมพร้อมป้อมแบบนี้ครับ เราได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นะคือแบบควรกลับนะครับนะไม่ควรที่จะกันนะ โอเคครับ บนน่าจะเยอะนะเดี๋ยวผมรีบไปบนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ก่อนก็ได้ mage เดินขึ้นไปแล้วไงครับผมต้องเคลียร์กลางให้ mage ก่อนเดี๋ยวกลางโดนดันนะโดนตี อยากเล่นมากเลยทุกคนแต่เขาไม่ ulti นะนี่หน้าเขาหลบเราได้ ถ้าเป็น mage ขาตายผมใส่นะเมื่อกี้นะ โดนแน่บอกเลย โอเคเพื่อน โอเคบนมีประเด็นครับกำลังไปเพื่อนกำลังไปเล่นได้ไหมอ่ะเล่นได้ปะ เอาได้ปะเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อนลำอยู่ลำอยู่เพื่อน ยังไง นาคอสอยู่ไหนเคอยู่นี่ เอาเพื่อนของมันสวยปัดสวยโอ้โหบอกนาคอสบอกไม่ต้องเดิน นาคอสบอกกูไม่ได้เดินเลย นาคอสบอกกูไม่ได้เดินเลย <laughs> ขนาดตัวผิวนะทุกคนตัวผิวยังไม่ได้เดินอ่ะเจอซีซีไปเฮ้ยลิเลียอะไรน่ะ เจ้าทำอะไรของเจ้า เอาดิเพื่อนเอาดิ ข้ามันดิเพื่อนนี่ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ปล่อยโทรศัพท์ได้เลยนะ เอ้าไวโอโอ้โห ulti สวยลูกเมียเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วเราเจอกันอีกแล้วไวโอ ไวโอบอกมึงอีกแล้วเหรอฟอเรน ฟอเรนอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมช็อตแล้วช็อตที่แล้วแบบลัดมังกรไปทีนึงแล้วแถม shutdown เขาด้วยนะช็อตนี้เจอกันอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหมังกรรี มังกรเกิดใหม่แล้วนะมังกรจะเกิดใหม่เพื่อนผมมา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 ลุยเพื่อนลุยมาแล้วเพื่อนลุยเอาเพื่อนเอาดิเล่นดิไปเล่นดิ มาดิเฮ้ยโหยโอเคก่อน โอ้ไม่ตายว่ะเพื่อนเราเล่นช้าไปอ่ะเสียดายไม่ไว้ใจเราไง เพื่อนเราเห็นแบบโอ้ ถ้าเพื่อนแบบไว้ใจเราหน่อยนะทุกคนนะ ไหวได้เมื่อกี้ได้หมดเลยนะแต่เพื่อนเราเข้าช้าไปหน่อย เราอุตส่าห์ลำให้ในป้อม มันก็เลยไม่ตายครับนาคอสมันในป้อมด้วยแหละมันติดป้อมนะ เฮ้ย เนี่ย ยังไงไวโออีกแล้วโอ้โหมึงอีกแล้วหรอไวโอบอกอีกแล้วเหรอฟอเรน มึงอีกแล้วเหรอฟอเรน <laughs> ไม่ตายด้วยนะอยู่ก็ช่วยไป13เจ้าแม่ assist อยู่แล้ว ลิลูเมียเนี่ยเจ้าแม่ assist อยู่แล้วทุกคนอยู่ตรงไหนก็ได้ assist นะแค่กด ulti ก็ได้ assist แหละ คือเป็นตัวที่แบบเก็บ assist ได้ดีเลยนะ <laughs> คือมันตัวช่วยเพื่อนง่ายไง แบบปั๊ม assist ง่ายนะ แค่ตรงไหนมี fight ก็ ulti ปุ้งก็ได้ assist ละ แถมมีลุ้นได้ kill ด้วยนะ ตัวมันโหดนะผมค่อนข้างเกลียดนะคนเจอลูเมียนะ มาดิ มาดิมอทอสเอาดิเพื่อน นี่แน่มันเป็นยืนติดคือมันยืนชิดคือเพื่อนมันยืนชิดคือเอาให้หมด โอเคครับรูปเกมผมว่าน่าจะเกมไวครับผิวอ่ะเราอ่ะอุ้ยโหเอ้ยอุตส่าห์ปาดอกโดนแล้ว เขาผิวครับนาคอสเขาผิว คือลูเมียมันขาตายก็จริงเว้ยแต่ว่ามันซีซีมันแบบหนาเออทุกคน ซีซีแบบ คือโคตรซีซีอ่ะทุกคนนะถ้าใครเจอลูเมียแบบตำแหน่งดีๆจังหวะดีๆอ่ะ ผมว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนผมไปถ้าเจอลูเมียจังหวะดีๆตำแหน่งดีๆแบบ คือคนเล่นเก่งๆอ่ะคือแบบน่ารำคาญมากครับล้วงยากมาก ใช่ป่ะถ้าใครเจอลูเมียเก่งๆอ่ะ main ลูเมียแบบเซียนลูเมียเลยที่ยืนตำแหน่งดีๆแล้วก็จังหวะดีๆเนี่ย stun แบบคอย stun ให้แบบใครเล่น assassin ล้วงลูเมียนี่คือแบบ ท้ออ่ะบอกเลยทุกคนแบบ โอ้ซีซีอะไรนักหนาวะเนี่ยไม่ได้ขยับครับผมบอกเลยนะ ขนาดฟอร์เรนกันซีซีผมยังเกลียดมันเลยผมยังไม่ชอบเจอลูเมียเลยทุกคนมันเป็นตัวที่ขัด ulti ผมบ่อยที่สุดเลยนะไม่รู้ว่าผมซวยหรือโง่นะ แต่ซีซีมันหนาจริงลูเมียหนาจริง มาแล้วเพื่อนเอ้าโหโดนขัด พูดไปทันขาดคำ พูดไปทันขาดคำโดนอันติอินขัด ulti what เดี๋ยวเพื่อนน่าจะเกมไวครับตาเนี้ย10 นาทีไม่เกิน15 นาทีผมรู้ละ เพราะว่าการเงินผมค่อนข้างที่จะฉีกนะแต่นาคอสเขาก็โอเคนะเขา split push นะเขาแบบแยกหาเงินเก่งอยู่นะ ผมรวยด้วยแหละแต่ว่ามันก็ต้องรวยเพราะว่าเพื่อนเราแบบทิ้งเลนไปหมดเลยนะผมก็เลยแบบฟาร์มฟรีเลยนะเพื่อนเราแบบเล่นยับเลย ไม่รู้ว่าเข้มหรือมั่วนะ คือไปบวกมั่วเลยอะต้นเกมอะคือผมแบบ บวกมั่วจัด โอเค เอาไวโออีกแล้ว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  ไวจัด โอเค มาดิ สวยเพื่อนมาดิ ยูซับ แบบยุย อะไรนะ ยูซับแบนยุยเป็นไงล่ะมึงอะไรวะ แบนยุย มันก็ถูกแล้วไหมทุกคนแบนยุยนะ เอาเพื่อน ผมเล่นแล้วเอ้ยโหนาคอสโอเคตายอยู่ลำอยู่เพื่อนลำอยู่ตีป้อมให้หน่อยโอเคสวยเพื่อนไวโออีกแล้วไวโอบอกมึงอีกแล้วไอ้ฟอร์เรนเอ้ยโหป้าทองโอเคอุ้ยอุ้ยโหรอดได้ไงวะเนี่ยทุกคน ผมรอดได้ไง ไอ้เป็นไงล่ะ อุ้ยเกือบตายโอเคครับผมยืนแอคไปทีนึง <laughs> จบครับจบ GG ครับผม GG ครับ เกมไวครับตานี้คือเนี่ยแหละครับถ้าฟอร์เรนป่ามันก็ถ้าเรา มันสามารถทำต้นเกมได้ดีเดินเกมต้นเกมได้ดีนะ Florentino ป่านะแต่ว่ามัน เพื่อนแบบต้องเพื่อนที่ดีนะต่อให้เราเล่นเก่งแค่ไหนเอาจริงๆอะฟอร์เรนเล่นเก่งแค่ไหนถ้าเพื่อนเอาง่ายถ้าเพื่อนแบบไม่ค่อยแบบเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็คือจะเล่นยากครับต่อให้ฟอร์เรนเก่งแค่ไหนก็ตามนะ คือ off ก็เหมือนกันนะต่อให้เรากดเลน off เท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนแบบทำเกมแบบไม่ดีมันก็แพ้อยู่ดีครับเพราะฟอร์เรนมันเป็นตัวที่เล่นยากอยู่แล้วนะนับวันยิ่งเล่นยากนะทุกคนบางมากเลยครับโดนอะไรนิดหน่อยจะตายแล้วอะคือแบบ โอ้ บางยิ่งกว่า creep อีกผมพูดตรงๆเลยนะคือแบบ มันกากมากเลยครับทุกคนไม่ใช่ว่ากากทุกคนไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เล่นได้ครับแต่ต้องดูจังหวะด้วยนะครับแล้วเวลาหยิบต้องดูตัวด้วยต้องดูตัวฝั่งตรงข้ามด้วยว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะว่าเราสามารถหยิบมาเล่นได้หรือเปล่าไม่งั้นมันก็จะแบบเล่นยากหน่อยนะแต่ผมก็เลิกเล่นไม่ได้ผมก็เล่นอยู่แล้วไงใช่ป่ะคือผมก็เล่นอยู่ตลอดนะครับแต่ผมต้องดูตัวเดี๋ยวนี้ถ้าผมถ้า rank คอนต้นๆอ่ะ rank คอนประมาณ20-30 ดาวไม่เป็นไรเราสามารถหยิบได้แต่ถ้า rank แบบ อย่างเช่นอาซูพีมขึ้นไปถึงแบบ80-90 ดาวเนี่ยมันต้องดูตัวแล้วเราจะหยิบแบบตามใจเราไม่ได้นะครับเราจะเอ้ยจะเล่นฟอร์เรนไปเนี่ยอยากจะเล่นฟอร์เรนขอ first ก่อนเฮ้ยเราขอ first ก่อนขอ first ฟอร์เรนก่อนไปเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่งั้นจะเล่นยากครับยิ่งดาวสูงๆเนี่ยคือแบบเล่นยากมากครับเราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะเราจะหยิบตามใจเราไม่ได้นะผมก็จะบอกอยู่ตลอดนะว่าฟอร์เรนนับวันมันยิ่งเล่นยากจริงๆแล้วทุกคนนะใครที่เล่นก็น่าจะรู้นะครับว่ามันบางแค่ไหนนะบางมากทุกคนบางมากบางมากคือโดนแบบนิดเดียวก็จะตายแล้วจริงๆนะโดนลิน่าโป๊กทีนึงไปครึ่งหลอดแล้ว <laughs> โดนลิงทุบทีนึงงั้นเกินครึ่งหลอดจะตายแล้วอ่ะก็ นั่นแหละครับก็ ไม่เป็นไรครับนะเราก็เล่นไปแล้วเราไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ก็เล่นได้ครับมันก็ยังเก่งอยู่นั่นแหละนะมันก็ยังเก่งในเรื่องหนึ่งๆนะแต่นั่นแหละครับต้องดูสถานการณ์ด้วยครับหยิบมาแล้วต้องดูตัวด้วยว่ามันไหวหรือเปล่าในตานั้นๆนะมีตัวแก้เราเยอะหรือเปล่านะยิ่ง Patch ล่าสุดนี้มูลาดอัพ buff มาแล้วนะครับคือมูลาดนี่โหดขึ้นนะครับนะมูลาดแบบเก็บ stack แค่2 stack ตี2ทีแล้วก็พุ่ง2ที ulti ได้แล้วนะคือเก่งมากๆแล้วนะครับนะผมก็อยากจะลองเล่นเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับก็ไว้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับ Florentino ป่านะก็เกมไวนะครับนะตอนนี้10กว่านาที12นาทีไม่ถึง15นาทีนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ อยากให้ผมทำอะไรอยากให้เล่นตัวไหนบอกได้นะถ้าใครเบื่อแล้วแบบเฮ้ยพี่ผมอยากเห็นพี่เล่นตัวอื่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวอันเลนเนี่ยพี่จะเล่นอยู่นะเดี๋ยวพี่จะเล่นอันเลนลงให้นะเพราะว่ามีคนขอมาเยอะเหมือนกันอันเลนเยน่าเนี่ยอยากจะดูตัวอื่นบ้างนะ ถ้าใครอยากให้เล่นตัวไรเมดอะไรก็ได้นะพี่เล่นหมดนะแต่ไม่รู้จะเล่นเก่งมากแค่ไหนนะแต่ก็เล่นได้หมดพี่เล่นทุกตำแหน่งเลยนะก็อยากจะให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะบอกได้นะอยากให้เล่นตัวอะไรครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผม